สวัสดีค่ะ เคยไหมคะ เวลาที่เราเห็นองุ่นพวงโตๆลูกอวบๆสีม่วงเข้มสวยน่าทานวางอยู่ตรงหน้า แค่คิดถึงรสชาติหวานฉ่ำของมันก็น้ำลายสอแล้ว แต่แล้วเรื่อยก็มีความคิดหนึ่งแวบเข้ามาในหัว เป็นคำถามที่มองไม่เห็น แต่กลับหนักอึ้งในใจ องุ่นพวงนี้สะอาดจริงๆหรือเปล่านะ คุณรีบนำมันไปเปิดน้ำล้างผ่านๆสัก 2-3 รอบ แล้วก็บอกกับตัวเองว่าแค่นี้ก็คงพอแล้ว แต่ลึกข้างในความรู้สึกไม่สบายใจเล็กๆนั้นก็ยังคงอยู่ เหมือนมีเมฆก้อนจิ๋วมาบดบังความสุขในการกินของเราไป ถ้าคุณเคยรู้สึกแบบนี้ แม้จะแค่เพียงแวบเดียวก็ตาม เรื่องราวในวันนี้สร้างมาเพื่อคุณเลยค่ะ เพราะความจริงก็คือวิธีที่เราทำกันเป็นประจำ ความเคยชินที่ดูเหมือนไม่มีพิษมีภัยนั่นแหละค่ะ ที่กำลังเปิดประตูต้อนรับแขกไม่ได้รับเชิญ ให้ค่อยๆแทรกซึมเข้าสู่ร่างกายของเราผ่านองุ่นทุกลูกที่เราทานเข้าไป เรามักจะเชื่อกันว่า น้ำเปล่าธรรมดานี่แหละ คือที่สุดของการชำระล้าง เป็นความเชื่อที่ส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น เป็นการกระทำที่เป็นธรรมชาติซะจน เราไม่เคยเอะใจสงสัย แต่ขอชวนให้หยุดสักนิด แล้วลองมองไปที่ผิวของลูกองุ่นใกล้ๆ นะคะ คุณเห็นนวลขาวๆ เหมือนฝุ่นแป้งเคลือบอยู่บางๆไหมคะ หลายคนเรียกสิ่งนี้ว่านวลตามธรรมชาติของผลไม้ เป็นเหมือนเกราะป้องกันที่ช่วยให้องุ่นคงความชุ่มชื้นและความสดใหม่เอาไว้ ซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องจริงค่ะ แต่เป็นความจริงเพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้น เพราะในโลกของการเกษตรยุคใหม่ เจ้านวลบางๆ ที่ว่านี้ดันกลายเป็นพื้นผิวชั้นเยี่ยมที่ทำให้ยาฆ่าแมลง สารเคมีต่างๆ เกาะติดได้อย่างเหนียวแน่นที่สุด พวกมันไม่ใช่แค่ฝุ่นผงธรรมดาที่ล้างออกได้ง่ายๆนะคะ สารเคมีเหล่านี้จำนวนมากมีส่วนผสมของน้ำมันเป็นพื้นฐาน เพื่อให้ทนทานต่อฝนและน้ำค้าง และอย่างที่เราทราบกันดีค่ะว่า น้ำกับน้ำมันย่อมไม่เข้ากัน การที่คุณใช้น้ำเปล่าล้างองุ่นก็ไม่ต่างอะไรกับการพยายามล้างจานที่เปื้อนคราบมันด้วยน้ำเปล่าเลยค่ะ น้ำจะทำได้แค่ไหลผ่านผิว ชะล้างเอาฝุ่นออกไปได้เพียงเล็กน้อย ขณะที่สารเคมีตัวร้ายยังคงเกาะแน่นอยู่ใต้นวลขาวๆนั่น และรอคอยที่จะเดินทางเข้าสู่ร่างกายของคุณ และเมื่อเราพูดถึงยาฆ่าแมลงเราไม่ได้หมายถึงชื่อเรียกอะไรสักอย่างแบบเหมารวมนะคะ แต่มันคือสารเคมีนับร้อยนับพันชนิด ที่แต่ละตัวก็มีโครงสร้างและระดับอันตรายแตกต่างกันไป บางชนิดอาจถูกชะล้างออกไปได้บ้าง แต่บางชนิด โดยเฉพาะพวกที่ออกแบบมาให้ดูดซึมได้ ก็อาจจะแทรกซึมลึกลงไปใต้เปลือกบางๆของผลไม้ได้เลย การล้างด้วยน้ำเปล่าจึงไม่ต่างอะไรกับการที่เราหลอกให้ตัวเองสบายใจด้วยวิธีแก้ปัญหาที่ไม่สุดทาง เป็นความอุ่นใจจอมปลอมที่เราสร้างขึ้นมาเอง เราได้เผลอมองข้ามศัตรูที่แท้จริงไป ศัตรูที่มองไม่เห็น ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น แต่กลับมีความสามารถในการสะสม และส่งผลกระทบระยะยาวต่อสุขภาพของเราได้อย่างคาดไม่ถึง นี่ไม่ใช่ความผิดของคุณหรอกนะคะ เพราะอาจจะไม่มีใครเคยบอกเรื่องนี้กับเราอย่างละเอียด แต่ในวันนี้เราจะมาเปลี่ยนแปลงความเชื่อนั้นไปด้วยกัน เราจะมาเปิดม่านความลับนี้ และค้นหาคำตอบที่แท้จริงของคำถามที่ว่า เราจะทำความสะอาดองุ่นแสนอร่อยของเราอย่างหมดจดได้อย่างไร เมื่อสารเคมีตกค้างเหล่านี้เข้าสู่ร่างกาย มันไม่ได้แสดงอาการในทันทีทันใดหรอกค่ะ พวกมันเป็นเหมือนแขกผู้มาเยือนแบบเงียบๆ ที่จะค่อยๆ เข้าไปสะสมตัวอยู่ในเนื้อเยื่อไขมัน ในตับ ในไต วันแล้ววันเล่า เดือนแล้วเดือนเล่า ลองจินตนาการว่าร่างกายของคุณคือบ้านหลังหนึ่งนะคะ ในทุกๆวัน คุณเผลอเอาฝุ่นพิษเล็กๆ เข้ามาในบ้าน วันแรก 2 วันแรก คุณอาจจะไม่เห็นความแตกต่าง แต่หลายปีผ่านไป ฝุ่นพิษเหล่านั้นจะเคลือบอยู่ทั่วทุกซอกทุกมุม ทำให้อากาศในบ้านไม่บริสุทธิ์ ทำให้ทุกอย่างทำงานช้าลงและติดขัดไปหมด นั่นคือวิธีการทำงานของยาฆ่าแมลงตกค้างเลยค่ะ พวกมันสามารถเข้าไปรบกวนระบบฮอร์โมนที่แสนจะเปราะบางของเรา ส่งผลกระทบต่อระบบสืบพันธุ์ได้ มันอาจกลายเป็นภาระหนักให้กับตับ อวัยวะที่ทำหน้าที่เป็นโรงงานกำจัดของเสียให้ทั้งร่างกาย ทำให้ตับต้องทำงานหนักเกินไปจนค่อยๆ เสื่อมสภาพลง และสำหรับเด็กๆ ที่ร่างกายยังเล็กและกำลังเจริญเติบโต อันตรายยิ่งมีมากกว่าหลายเท่าตัวเลยค่ะ ระบบภูมิคุ้มกันและอวัยวะต่างๆ ของพวกเขายังพัฒนาไม่เต็มที่ ทำให้ไวต่อผลกระทบของสารเคมีเหล่านี้มากกว่าผู้ใหญ่หลายเท่านัก มันเป็นราคาที่แพงเกินไปที่เราจะต้องจ่ายให้กับความเคยชินที่ดูเหมือนไม่เป็นอันตรายเลยสักนิด และนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมการรู้วิธีล้างผักผลไม้ให้ถูกต้อง จึงไม่ใช่แค่เคล็ดลับก้นครัวธรรมดาธรรมดา แต่มันคือการปกป้องดูแล คือการแสดงความรักต่อตัวเองและครอบครัวของเราค่ะ แต่ไม่ต้องกังวลไปนะคะ เพราะต่อจากนี้ไป ดิฉันจะมาแบ่งปันเคล็ดลับที่ไม่ใช่แค่หนึ่ง แต่มากถึง 3 วิธีที่ง่ายแสนง่าย โดยใช้วัตถุดิบที่มีอยู่แล้วในครัวของทุกบ้าน เพื่อกำจัดยาฆ่าแมลงและสารเคมีบนผิวองุ่นและผลไม้อื่นๆ ได้มากถึง 99% เลยทีเดียว นี่คือเคล็ดลับที่ได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ และเป็นที่ยอมรับในหมู่คุณแม่บ้านที่ใส่ใจสุขภาพทั่วโลกค่ะ วิธีแรก ซึ่งเป็นหนึ่งในวิธีที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด ก็คือการใช้เบกกิ้งโซดาค่ะ คุณทราบไหมคะว่าผงสีขาวเนื้อละเอียดที่เราใช้ทำขนมปังนี่แหละค่ะ มีพลังในการทำความสะอาดที่มหัศจรรย์ซ่อนอยู่ เบกกิ้งโซดามีฤทธิ์ที่เป็นด่างอ่อนๆ และสภาวะความเป็นด่างนี่เองค่ะ ที่สามารถเข้าไปทำลายโครงสร้างทางเคมีของยาฆ่าแมลงส่วนใหญ่ทำให้พวกมันสลายตัวและหมดความสามารถในการยึดเกาะกับเปลือกผลไม้ไปในที่สุด วิธีทำก็ง่ายมากๆเลยค่ะ ให้คุณเตรียมกะละมังใส่น้ำสะอาด โดยใช้อัตราส่วนน้ำประมาณ 1 ลิตร ต่อเบกกิ้งโซดาสัก 1 ช้อนชา คนให้ละลายเข้ากันดี จากนั้นค่อยๆนำพวงองุ่นลงไปแช่ให้จมทั่วทั้งพวงเลยนะคะ ปล่อยให้องุ่นได้แช่ตัวอยู่ในน้ำนั้นประมาณ 12-15 นาที ในระหว่างนี้โมเลกุลของเบกกิ้งโซดาจะทำงานของมันอย่างเงียบเชียบ แต่ทรงพลังที่สุดค่ะ พอครบเวลาแล้ว ก็นำองุ่นขึ้นมาล้างผ่านน้ำไหลอีกครั้งให้สะอาดหมดจด เพื่อกำจัดคราบเบกกิ้งโซดาและสารเคมีที่สลายตัวแล้วออกไปให้หมด คุณจะต้องแปลกใจที่เห็นว่าน้ำที่ใช้แช่เปลี่ยนเป็นสีขุ่น และลูกองุ่นของคุณก็ดูสะอาดใสแวววาวขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ มาถึงวิธีที่ 2 ที่อาจจะทำให้คุณทึ่งไปเลย นั่นก็คือการใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ หรือแป้งมันก็ได้ค่ะ ฟังดูแปลกใช่ไหมคะ แป้งที่ใช้ทำอาหารจะมาล้างผลไม้ได้อย่างไร คำตอบอยู่ในคุณสมบัติทางกายภาพที่ยอดเยี่ยมของมัน นั่นคือความสามารถในการดูดซับ ค่ะ อนูเล็กๆของแป้งมีพื้นผิวสัมผัสที่มหาศาล ทำหน้าที่เหมือนแม่เหล็กขนาดจิ๋วนับล้านตัว ที่จะเข้าไปจับและดูดเอาฝุ่นละออง สิ่งสกปรก ไข่แมลง รวมถึงสารเคมีตกค้างที่เคลือบอยู่บนผิวลื่นๆ ขององุ่นออกมาด้วย วิธีการก็คือให้คุณนำองุ่นไปล้างน้ำให้พอเปียกก่อน จากนั้นโรยแป้งสาลีลงไปให้ทั่วพอประมาณ แล้วใช้มือคลึงเบาๆ ให้แป้งกระจายไปทั่วทุกลูก เหมือนเรากำลังนวดสปาให้องุ่นอย่างนั้นเลยค่ะ คุณจะสังเกตเห็นว่าแป้งเริ่มจับตัวเป็นก้อน และมีสีขุ่นขึ้นเรื่อยๆ เพราะมันกำลังดูดเอาสิ่งสกปรกออกมา สุดท้ายก็แค่นำองุ่นไปล้างใต้ก๊อกน้ำไหลแรงๆ แป้งทั้งหมดจะถูกชะล้างออกไป พร้อมกับพาสิ่งสกปรกทั้งหลายออกไปด้วย ทิ้งไว้เพียงผลองุ่นที่สะอาดบริสุทธิ์อย่างที่คุณอาจไม่เคยสัมผัสมาก่อน วิธีนี้ได้ผลดีเยี่ยมโดยเฉพาะกับผลไม้ที่มีนวลหนาๆอย่างองุ่นเลยค่ะ และวิธีสุดท้าย เพื่อนรักในครัวเรือนที่ขาดไม่ได้ นั่นก็คือเกลือค่ะ ตั้งแต่สมัยโบราณ เกลือเป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องคุณสมบัติฆ่าเชื้อและทำความสะอาดตามธรรมชาติ เมื่อนำมาใช้ล้างองุ่น เกลือจะทำงาน2อย่างพร้อมกัน อย่างแรก ผลึกเกลือจะทำหน้าที่เหมือนเม็ดขัดขนาดจิ๋ว ช่วยขัดถูและกำจัดคราบนวฝุ่น และสารต่างๆที่เกาะอยู่บนผิวออกไป อย่างที่2น้ำเกลือเจือจางจะช่วยกำจัดแบคทีเรียบางชนิด และทำให้สารเคมีบางอย่างตกตะกอนได้ค่ะ วิธีทำก็ไม่ยุ่งยากเลย เพียงแค่ละลายเกลือแกงประมาณ 1-2 ช้อนชา ลงในน้ำสะอาด 1 กะละมัง นำองุ่นลงไปแช่ทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาที จากนั้นคุณอาจจะใช้มือค่อยๆแกว่งพวงองุ่นเบาๆในน้ำเกลือ และก็อย่าลืมขั้นตอนสำคัญที่สุด คือการนำไปล้างน้ำสะอาดอีกหลายๆ ครั้ง เพื่อล้างรสเค็มและสิ่งสกปรกที่หลุดออกมาให้หมดจด คุณจะรู้สึกได้ถึงความแตกต่างเลยค่ะ ผิวองุ่นหลังอาบน้ำเกลือจะสะอาดเอียดและดูสดใสขึ้นมากจริงๆ 3 วิธี 3 ทางเลือกง่ายๆ แต่ให้ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเบกกิ้งโซดา แป้งสาลีหรือเกลือ ทั้งหมดนี้ คืออาวุธสำคัญที่ช่วยให้คุณและครอบครัวปลอดภัยจากภัยเงียบที่มากับอาหารรอ อย่าจำกัดการใช้วิธีเหล่านี้แค่กับองุ่นนะคะ คุณสามารถนำไปปรับใช้ได้กับสตรอเบอรี่ แอปเปิล ชมพู มะเขือเทศ และผักผลไม้อื่นๆ อีกมากมาย การสละเวลาเพิ่มขึ้นอีกเพียงไม่กี่นาที เพื่อเตรียมอาหารอย่างใส่ใจ ไม่ใช่เรื่องเสียเวลาเลยค่ะ แต่มันคือการลงทุนเพื่อสุขภาพ คือรากฐานของชีวิตที่เปี่ยมด้วยความสุขกายสบายใจ และปราศจากความกังวลที่มองไม่เห็น วันนี้ดิฉันมีคำท้าเล็กๆ มาให้ลองทำกันดูค่ะ หลังจากดูวิดีโอนี้จบ ลองเลือกสักหนึ่งวิธีไปใช้กับผลไม้ที่คุณมีที่บ้านตอนนี้เลยนะคะ ลองสังเกตสีของน้ำก่อน และหลังแช่ สัมผัสความแตกต่างบนผิวของผลไม้ และที่สำคัญที่สุด มาแบ่งปันความรู้สึกและผลลัพธ์ของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างกันนะคะ การแบ่งปันของคุณอาจจะช่วยให้ใครอีกหลายคนได้เปลี่ยนความเคยชิน และหันมาดูแลสุขภาพของตัวเองได้ดีขึ้นค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ให้คนที่คุณรักและเพื่อนๆ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อไม่ให้พลาดความรู้ดีๆ ในการดูแลสุขภาพแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ